สวัสดีครับน้องทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปเฉลยข้อสอบ 9 วิชาสามัญนะครับน้องวิชาคณิตศาสตร์นะครับของปี 59 นะครับเรามาดูกันต่อในข้อที่ 24 นะครับน้อง ข้อนี้นะครับโจทย์ดูสั้นมากนะครับแต่ว่าค่อนข้างซับซ้อนนะครับในการทำเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ เขาบอกมาว่าอย่างนี้นะครับน้องเขาบอกมาว่าเขาให้ลำดับมาลำดับหนึ่งครับน้อง โดยที่นะครับน้องลำดับของเราเป็นตัวนี้ครับน้อง เห็นแวบๆพอรู้ละต้องใช้เรื่องอะไรครับ integrate นะครับน้องนี่น้องจะต้องเอาตัวนี้ไป integrate นะครับเสร็จแล้วน้องก็จะได้ตัวลำดับออกมา โจทย์ก็ถามต่อเลยครับน้องว่านะครับค่าของซิกมา a n นะครับส่วน n เนี่ยนะครับบวกไปเรื่อยๆจนถึงอนันต์มีค่าเท่ากับข้อใดต่อไปนี้ครับน้อง เพราะฉะนั้นนะครับข้อนี้เนี่ยถ้าน้องวิเคราะห์คร่าวๆนะน้องต้อง integrate ให้เป็นถ้าน้อง integrate ไม่เป็นนะครับ integrate ตัวนี้ไม่เป็นแนะนำว่าไม่ต้องทำเลยนะครับน้องเพราะน้องทำไม่ได้แน่ๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือน้องจะต้องหาค่าซิกมาให้เป็นด้วยนะครับน้องต้องใช้ทั้งหมด2เรื่องในข้อเดียวกันก็คือเรื่องลำดับและอนุกรมกับแคลคูลัสนะครับก่อนอื่นเลยนะครับน้องคือโจทย์ถามหาตัวนี้แต่ประเด็นที่น้องยังไม่สามารถหาผลบวกได้เพราะน้องติดอะไรอยู่จ๊ะ ติด an อยู่นึกภาพออกไหมเพราะฉะนั้นน้องเลยต้องไปหาตัว an ออกมาก่อนนะครับว่าไอ้ตัวนี้จริงๆแล้วมันมีค่าเท่ากับเท่าใดนะครับโดยที่โจทย์ใบ้มานะครับน้องมันจะใบ้มาค่อนข้างยากครับน้องต้องเอาตัวนี้ไป integrate ก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะเอาตัวนี้ไป integrate กันนะพี่ก็จะเขียนพจน์ an ก็คือลอกโจทย์มาตามปกตินะครับน้องเท่ากับ integrate n นะครับน้องถึง n คูณ n บวก2หาร2นะครับน้อง เสร็จแล้วนะครับน้องก็เปลี่ยนตัวนี้นิดนึงครับน้องเพราะว่าเวลาเรา integrate เนี่ยถ้าจะ integrate ให้ง่ายนะครับตัวนี้จะต้องเขียนอยู่ในรูปเลขยกกำลังนึกภาพออกไหมเพราะการ integrate คือการจัดรูปพวกเลขยกกำลังการ diff ก็เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ1ส่วน x กำลัง2กับเศษกับส่วนน้องก็จะได้ออกมาเป็น x แต่จากกำลัง2จะกลายเป็นกำลังลบ2นึกภาพออกไหมเอ่ยเรื่องเลขยกกำลังต้องแม่นนะครับน้องตัวนี้พี่ก็กลับเศษกับส่วนขึ้นมา กำลังก็จะติดลบเสร็จแล้วนะครับน้องก็เริ่มทำการ integrate ได้เลยครับน้องไม่ยากหลักการ integrate ก็คือเอาตัวข้างบนไปบวก1นะครับน้องเพราะฉะนั้นลบ2เอาไปบวก1ได้ลบ1ทันไหมเอ่ยเสร็จแล้วนะครับให้เอาเลขยกกำลังข้างบนมาหารข้างล่างนะครับน้องอันนี้ก็คือการ integrate เท่านั้นเองเห็นไหมง่ายมาก แต่ปกตินะครับน้องเวลาน้อง integrate เนี่ยน้องจะต้องเขียนบวกอะไรบวก c นึกภาพออกไหมเอ่ยแต่ว่าอันนี้นะครับน้องเขาเรียกว่าการ integrate แบบจำกัดเขตก็คือบอกมาว่า integrate ตั้งแต่เลขเท่าไหร่ถึงเลขเท่าไหร่แต่ข้อนี้จะติดเป็นตัวแปร n เพราะว่าอะไรเพราะว่าน้องมีเป็นพจน์ทั่วไปนึกออกไหมเอ่ยมันต้องติดตัวแปร n อยู่เพราะฉะนั้นนะครับตัวที่เขาแทนค่าไปเนี่ยมันจะเป็นพวกตระกูล n ครับน้องดังนั้นน้องก็เลยไม่ต้องติดบวก c นะครับไม่ต้องติดบวก c น้องก็แค่เขียนว่าแทนค่านะครับข้างบนเป็น n คูณ n บวก2หาร2ส่วนข้างล่างก็คือ n นะครับเสร็จแล้วนะครับน้องก็ทำการแทนค่าลงไปหลักการแทนค่านะครับน้องตัวแรกที่เราแทนค่ากันเราจะแทนตัวนี้นะครับน้องโอเคไหมตัวบน แล้วก็แทนตัวล่างเอามาลบนะครับนะเอามาลบกันเดี๋ยวเราลองมาแทนค่ากันแต่ก่อนที่จะแทนค่าเพื่อความง่ายนะครับน้องก็ขอจัดรูปนิดนึงก่อนนะครับจัดตัวนี้ก่อน ไม่งั้นมันมองยากนะครับกำลังติดลบเนี่ยนะครับให้น้องกลับเศษกับส่วนนึกภาพออกไหมเอ่ยน้องก็จะได้ออกมาเป็น1ส่วน x เห็นไหม เสร็จแล้วนะครับน้องระวังนิดนึงตัวนี้มีลบ1อยู่เพราะฉะนั้นเลยต้องใส่เครื่องหมายลบไว้ข้างหน้านะครับน้องเป็นอันเสร็จสิ้นแล้วน้องก็ค่อยเอาไปแทนค่านะครับน้องโอเคเนาะ ใครขี้เกียจลอกก็ไม่ต้องลอกก็ได้ตรงนี้นะครับเสร็จแล้วก็แทนค่ากันเลยครับน้องนะครับแทนค่าก้อนแรกก่อนนะครับน้องพี่ก็จะขอแทนตัวนี้ก่อนนะครับ n คูณ n บวก2หาร2แต่สังเกตว่าเวลาน้องแทนค่า x ตัวนี้ด้วย n คูณ n บวก2หาร2เนี่ยมันจะเป็นตัวส่วนเห็นไหมตัว x เป็นตัวส่วนเพราะฉะนั้นเขาเลยกลับเศษกลับส่วนเลยทันทีครับน้องน้องก็เลยได้ออกมาจากตัวนี้นะกลายมาเป็น2ส่วนด้วย n คูณ n บวก2ครับน้องเพราะว่ามันเป็นเศษส่วนมันเลยกลับเศษกลับส่วนโอเคนะ เสร็จแล้วนะครับอย่าลืมเครื่องหมายข้างหน้าก็คือเครื่องหมายลบนะครับใส่วงเล็บกันไว้ เสร็จแล้วก็ไปลบกับก้อนข้างหลังครับน้องเพียงแต่ก้อนข้างหลังเนี่ยเขาก็จะแค่เปลี่ยนตัวแทนค่าคือเปลี่ยนจากเดิมแทนตัวข้างบนกลายเป็นแทนตัว n ธรรมดาเฉยๆเพราะฉะนั้นก็เหมือนให้น้องเอา n ไปแทนตัว x ซะนะครับน้องก็จะได้ออกมาเป็นอะไรจ๊ะเดี๋ยวขอเลือกปากกาก่อน ได้ออกมาเป็น1ส่วน n โอเคไหมเอ่ยแทน n ลงไปตรงที่ x ตรงนี้นะครับน้องเสร็จแล้วเครื่องหมายลบข้างหน้าอย่าลืมใส่นะครับ เห็นไหมเพราะฉะนั้นการ integrate ตรงนี้ไม่ได้มีอะไรมากครับน้องมันคือการแทนค่าโอเคนะตรงนี้ก็คือแทนค่าลงไปแค่นั้นเองโดยที่เวลาแทนก็จะเอาไปแทนในตำแหน่ง x โอเคป่ะตัวที่เรา integrate นะครับเสร็จแล้วเรียบร้อยครับน้องพอน้องแทนเสร็จปุ๊บเราก็จะเอามาลบกัน แต่สังเกตนิดนึงนะครับน้องตัวหลังเนี่ยน้องจะได้เครื่องหมายลบอยู่แล้วเพราะตอนแรกที่เรา integrate มันมีเครื่องหมายลบ พอลบเจอลบกันก็เลยกลายเป็นบวกนะครับน้องน้องเลยได้เป็นบวก1ส่วน n นะครับส่วนข้างหน้าจะเป็นลบ2ส่วนด้วย n คูณ n บวก2หลักการในการคิดนะครับน้องเวลาน้องจะเอาเศษส่วนมาบวกลบกันได้ส่วนต้องเป็นไงกันเท่ากันนะครับน้องเพราะฉะนั้นตัวนี้พี่ก็เลยจัดให้ส่วนเท่ากันโดยการคูณ n บวก2เข้าไปทั้งบนและล่างโอเคไหมเอ่ย เย้เสร็จแล้วพี่ตัดทอนแม่งเลยอย่าตัดนะครับน้องอุตส่าห์คูณเข้าไปโอเคไหมเล่นมุกเก่าเวลาน้องเอา1คูณอะไรก็ได้ตัวนั้นนะครับน้องเพราะฉะนั้น1ก็ไม่ต้องเขียนก็ได้โอเคไหมเอ่ยอ่ะเสร็จละเรียบร้อยก็คิดเลขนิดนึงครับน้องก็จะได้พจน์ทั่วไปออกมาละนะครับเนี่ยที่ข้างบนนะ คือว่าง่ายๆครับน้องพจน์ทั่วไปเขาไม่บอกมาเขาให้น้องไป integrate ก่อนนะครับถึงจะหาค่าออกมาได้แต่พอหาพจน์ทั่วไปได้ข้อนี้ก็ไม่ยากครับน้องแป๊บเดียวก็เสร็จ นะครับอ่ะลองคิดเลขดูนิดนึงนะครับพี่คิดตัวส่วนข้างล่างให้ขอบคุณค่ะจริงๆตัวเศษส่วนส่วนไม่ต้องคิดนะครับน้องส่วนเหมือนเดิม น้องจะได้ออกมาเป็น n คูณ n บวก2โอเคไหม แต่ตัวข้างบนต้องคิดเลขนิดนึงนะครับน้องอันนี้ลบ2อันนี้บวก2อุ้ยเป็นไงกันอะตัดกันเลยนี่หว่าเลขสวยนะเนี่ย เพราะฉะนั้นนะครับน้องน้องก็จะได้ออกมาเป็นข้างบนเหลือแต่ตัวอะไรอย่างเดียวตัว n อย่างเดียวนะครับน้องตัวนี้ที่ไม่โดนตัดไป โอ้โหแล้วสวยจริงๆครับน้องเพราะเป็นไง n ตัดกันอีกครับน้องเพราะฉะนั้นน้องจะได้ออกมาเป็น1ส่วนด้วย n บวก2นั่นเองครับน้องตัวนี้ก็คือพจน์ทั่วไปนั่นเองโอเคไหมนี่ได้ออกมาละ คือแทนที่มันจะบอกมาง่ายๆครับน้องว่าเป็นตัวนี้ไม่บอกครับ <laughs> ให้น้องไป integrate มานะครับเสร็จแล้วพอน้องได้ออกมานะครับน้องก็ไปแทนค่าในซิกมาก็จบนะครับน้องข้อนี้ จริงๆข้อนี้เนี่ยถ้าคนทำเก่งๆแป๊บเดียวก็เสร็จครับน้องน่าจะประมาณไม่เกิน3นาทีน่าจะได้อยู่ในขอบเขตเวลาอยู่นะครับไม่โหดเกินอ่ะเดี๋ยวเราลองไปแทนค่ากันเลยนะเพราะฉะนั้นน้องได้ an มาเป็นตัวนี้แล้วนะครับน้องเรียบร้อยเราก็จะไปแทนค่าในสิ่งที่โจทย์ถามนะครับขอสไลด์ขึ้นนะครับน้องแล้วขอเขียนไว้ข้างๆเลยแล้วกันเนาะอุตส่าห์ได้มาแล้วเมื่อกี้นะครับ an เท่ากับอะไรวะ <laughs> 1ส่วน n บวก2ใช่ป่ะขอแอบเช็คนิดนึงอ่ะโอเคนะครับน้องเดี๋ยวเราจะเอาตัวนี้ไปใช้ เดี๋ยวขอลบกันเลยนะครับน้องจะได้มีพื้นที่เสร็จแล้วทำไงต่อครับน้องก็คือโจทย์เขาถามหาตัวซิกมา an หาร n นะครับน้องซิกมา an หาร n พี่ก็จะจับตัวนี้มาเขียนใหม่ครับน้องนะครับนะจัดรูปนิดนึงก็จะได้เป็นซิกมา n ตั้งแต่1ถึงอนันต์นะครับน้องของ an ส่วนด้วย n นะครับเขียนเหมือนเดิมนะซิกมา n เท่ากับ1ถึงอนันต์เห็นไหมอันนี้อย่าตกใจ พี่แค่แทนค่าตัวนี้ลงไปครับน้องคือแทน an ลงไปโอเคไหมเพราะเราหาพจน์ทั่วไปมาได้แล้วนะครับพจน์ทั่วไปของเราก็คือ1ส่วน n บวกอะไร บวก2ระวังนิดนึงนะครับน้องตรงนี้มันจะเป็นตัวเศษส่วนโอเคนะเพราะฉะนั้นพี่จะเปลี่ยนจาก an มาเป็น1ส่วน n บวก2โอเคไหม นะครับนี่ระบายสีแล้วกันอ่ะสีฟ้าๆตรงนี้เห็นไหม เสร็จแล้วนะครับน้องอย่าลืมของเดิมนะครับน้องของเดิมคือตัวอะไรตัว n นะครับเพราะฉะนั้นต้องเขียนตัว n ไว้ด้วยนะอย่าลืมนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะมีตัว n ด้วย สิริรวมแล้วนะครับน้องถ้าเขียนให้ดูชัดๆก็คือขอย่อนิดนึงนะเป็นซิกมา1ส่วนด้วย n คูณ n บวก2นั่นเอง โดยที่บวกตั้งแต่ n เป็น1ถึงอนันต์นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ไม่มีอะไรยากครับน้องน้องก็ไปหาซิกมามาธรรมดาเลยกระจายซิกมา หลักการกระจายซิกมานะครับน้องไม่มีอะไรยุ่งยากตัวแรกเนี่ยนะครับนะตัวข้างล่างเนี่ยเป็นการบอกว่าเริ่มแทนค่าตั้งแต่ n เป็นเท่าไหร่ แล้วไปจบตั้งแต่ n เป็นตัวเลขอะไรจะอยู่ข้างบนนะครับเพราะฉะนั้นนะครับน้องถ้าพี่เอาตัวนี้มาเขียนนะครับนะเอาตัวนี้มาเขียนให้น้องดูชัดๆเลยนะครับก็ครั้งแรกให้น้องแทนค่า n เป็นอะไรไปก่อน n เป็น1ไปก่อนโอเคไหมน้องก็จะได้ออกมาเป็น1ส่วนด้วยนะครับแทน n เป็น1นะ 1เสร็จแล้วแทน n ตัวนี้เป็น 1 1บวก2เป็น3นะครับน้องโอเคไหมเอ่ยนี่เรียบร้อยบวกกับพจน์ถัดไปครับน้องก็เหมือนนับเลขต่อจากเลข1ก็เป็นเลขอะไรเลข2นะครับเพราะฉะนั้นน้องก็แทน n เป็นเลข2ไปอีกรอบหนึ่งนะครับแทน n เป็นเลข2ไป ส่วนอีกอันนึงครับน้อง2บวก2กลายเป็นอะไร4เห็นไหมเนี่ยก็คิดนี้ไปเรื่อยๆแล้วก็บวกกับนะครับน้องตัวต่อไปก็แทนเลขอะไร3เปลี่ยนเป็นเลข3 3ก็ได้เป็น3นะครับ3บวก2เป็น5เห็นไหมเอ่ยนี่เพราะฉะนั้นจริงๆพวกการกระจายซิกมาเนี่ยไม่ได้มีอะไรยุ่งยากครับน้องก็แค่ว่าน้องเริ่มที่แทนที่เลขอะไร แล้วก็แทนนับเลขไปเรื่อยๆจาก1ก็เป็น2 3 4 5ไปเรื่อยๆโอเคไหมนะครับแล้วก็บวกไปเรื่อยๆแบบนี้ พี่แล้วถามว่ามันจะไปจบตรงไหนข้อนี้นะครับสังเกตนิดนึงตรงนี้เขาจบเป็น อนันต์นะครับนั่นหมายความว่าเขาจะบวกไปเรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุดโอเคไหมเอ่ยนะครับนะลักษณะแบบนี้ อ่ะเสร็จแล้วเราก็มาจัดรูปกันนะครับน้องอันนี้มันเป็นรูปแบบพื้นฐานที่ใครเรียนลำดับอนุกรมก็ต้องเรียนมาเขาเรียกว่าลำดับแบบพิเศษนะครับน้องคือลักษณะลำดับที่เป็นเลขคณิตเห็นไหมเอ่ย1 2 3เนี่ยเพิ่มทีละ1เห็นไหม แล้วก็3 4 5เห็นไหมเพิ่มทีละ1เวลาเขาจัดนะครับน้องเขาจะจัดให้อยู่ในรูปผลลบจริงๆมันมีสูตรลัดนะแต่ว่าพี่ขอไม่พูดถึงแล้วกันเพราะว่าถ้าใครไม่เคยเรียนสูตรลัดมาเดี๋ยวจะงงนะครับเอาเป็นว่าทำแบบปกติเลยละกันน้องก็แค่แยกตัวประกอบธรรมดาไม่ใช่แยกตัวประกอบสิแยกเป็นเศษส่วนลบกันนะครับน้องเขาเรียกเป็นเศษส่วนลบกันนะครับหรือว่าเป็น partial นะครับนะอย่าใช้คำกระแดะมากเดี๋ยวพูดผิด <laughs> นะเพราะฉะนั้นนะครับน้องเดี๋ยวพูดผิดเพราะฉะนั้นเอาง่ายๆแล้วกันแปลเป็นภาษาคนง่ายๆก็คือเดี๋ยวพี่แรงเงาให้ดูแล้วกันนะน้องก็เอาตัวแรกมาก็คือเลข1เห็นไหมแต่เขียนในรูปเศษส่วนครับน้องน้องจะได้1ส่วน1เห็นปะ เสร็จแล้วอีกอันหนึ่งนะครับน้องพี่ขอแรงเงาก็เหมือนเอา1มาเหมือนกันแต่อันนี้จะเป็น1ส่วน3นะครับนะ1ส่วน3แล้วก็จับมาลบกันแบบนี้ครับน้องว่าง่ายๆก็คือจับให้เศษส่วนตัวนี้เขียนอยู่ในรูปการลบกันโอเคไหมเขียนอยู่ในรูปการลบกัน เสร็จแล้วเอาพี่แล้วค่ามันจะเท่าเดิมหรอไม่เท่าเดิมนะครับน้องเดี๋ยวเราลองมาสังเกตกันนิดนึงนะครับคือว่าถ้าน้องลองคิดเลขตัวนี้ดูเอาตัวนี้ไปคิดเลขดูก่อนนะน้องจะได้1ส่วนนะครับ1คูณ3เป็น3โอเคไหมได้1ส่วน3แต่ตัวนี้น้องจะไม่ได้1ส่วน3นะเพราะว่าถ้าน้องลองไขว้ดูนะครับน้องจะได้ออกมาเป็น3ลบกับ1คูณ1เป็น1เสร็จแล้วก็ส่วน3นะครับเกิดจาก1คูณ3โอเคไหม เพราะฉะนั้นน้องจะได้ออกมาเป็น2ส่วน3ค่าเท่ากันไหม ไม่เท่ากันเพราะอันนี้เป็นเลข1แต่อันนี้เป็นเลข2เพราะฉะนั้นเลข2ที่เกินมานะครับน้องทำง่ายๆเลยก็คือให้น้องหาร2ครับน้องมันเลยเขียนในรูปเป็นเศษส่วนแบบนี้เอา1ส่วน2ไว้ข้างหน้าโอเคไหมเสร็จละเรียบร้อยขอลบนะเพราะฉะนั้นนะครับน้องถ้าสมมุติว่ามันเกินมาก็แค่ให้น้องหารออกเผื่อใครยังงงอยู่ไม่เชื่อลองหารดูนะ เห็นไหมพอน้องเอา2ตัดกันปุ๊บมันก็จะได้ออกมาเป็น1ส่วน3เหมือนเดิมละเรียบร้อยตัวถัดไปก็ทำคล้ายๆกันครับน้องน้องก็เอามาเขียนแยกกันก่อนเนาะเดี๋ยวขอแรงเงาให้น้องดูแล้วกันจะได้ชัดๆนะครับขอลบตรงนี้นิดนึงแรงเงาแล้วจะได้เห็นชัดๆมันมีเลข2กับเลข4เห็นไหมเลข2กับเลข4อันแรกนะครับน้องก็ให้น้องเอาเลข2มาก่อนโอเคไหมเอ่ยนะครับน้องก็เลยได้ออกมาเป็น1ส่วน2โอเคไหม ส่วนอีกอันนึงนะครับน้องให้น้องเอาเลข4มานะครับน้องก็จะได้ออกมาเป็น1ส่วน4โอเคไหมเอ่ยแล้วก็จับมาลบกัน ซึ่งอันนี้คิดในใจก็ได้ถ้าน้องไขว้4ขึ้นไปไขว้2ขึ้นไปลบกันมันได้1ไหม ไม่ได้1เห็นไหมมันไม่เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นน้องเลยต้องหาร2เหมือนกันสังเกตพวกนี้มันจะหารเหมือนกันหมดครับน้องนะครับไม่งั้นมันจะแก้ไม่ได้โอเคนะ เสร็จแล้วก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับต่อไปน้องเดาดิก็เป็น1ส่วน2นึกภาพออกไหม แล้วก็เอาตัวนี้มาก็คือเลข3นะครับก็1ส่วน3ลบกับอีกอันนึงเอาเลข5มาก็คือ1ส่วน5เนี่ยแล้วน้องก็ทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับน้องอ่ะใกล้เสร็จแล้วครับน้องเสร็จแล้วเรามาสังเกตคำตอบของเรากันนิดนึงนะครับพี่ทำไมต้องจัดในรูปแบบนี้ด้วยเพราะว่านะครับน้องนี่เดี๋ยวเราจะมาสังเกตกันน้องจะสังเกตเห็นว่านะครับตัวนี้มันมี1ส่วน3อยู่เห็นไหมลบ1ส่วน3ส่วนตัวนี้ก็มีบวก1ส่วน3อยู่เพราะฉะนั้นตัวเศษส่วนตัวนี้มันจะตัดกันครับน้องโอเคป่ะ อ้าวพี่แล้วตัวอื่นตัวไหนจะตัดกันอีกหนูยังไม่เห็นเลยบางคนตาไวนะเอา1ส่วน2ตัดกันอย่างนี้นะครับอันนี้พี่ด่าเลยนะอันนี้เขาคูณกันอยู่โอเคไหมไม่ใช่ลบกันนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่ขอเอานี้ลบนิดนึงคือตัวต่อไปเนี่ยจริงๆน้องก็ควรเขียนว่ะถ้าน้องไม่เขียนเดี๋ยวมันจะมองภาพไม่ออกนะครับตัวต่อไปน้องเดาได้ไหมเมื่อกี้มันเป็น1ส่วน3คูณ5แล้วต่อไปก็จะเป็น4คูณอะไร4คูณ6นึกภาพออกไหมเอ่ยนะครับเพราะว่ามันเพิ่มเหมือนเป็นเลขคณิตอ่ะ อันนี้เพิ่มทีละ1เห็นปะเพิ่มทีละ1อันนี้ก็เพิ่มทีละ1จาก4ไป5จาก5ไป6เห็นไหมเอ่ยนะครับเพราะฉะนั้นตัวต่อไปน้องจะได้1ส่วน2 1ส่วน4ลบ1ส่วน6นึกภาพออกไหมเอ่ย เสร็จแล้วมันก็เป็นไงกันตัดกันอีกนะครับน้องตัวไหนตัดกันจ๊ะ ขอหาก่อน1ส่วน4ก็จะตัดโอเคไหมเอ่ย แล้วเดี๋ยวต่อไป1ส่วน5ก็จะเป็นไงตัดนะครับน้องนะครับเพราะตัวต่อไปจะมี1ส่วน5แล้ว1ส่วน6ก็จะตัดครับน้องมันจะตัดกันไปแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นนะครับน้องตัวที่เหลือรอดเนี่ยก็จะเป็นตัว1ส่วน1โอเคไหมเอ่ย กับ1ส่วนอะไร1ส่วน2จะเหลือแค่2ตัวนี้นะน้องนอกนั้นเนี่ยโดนตัดทิ้งไปตลอดเลยพวกที่มีติดลบเห็นปะนะครับพวกนี้จะหายหมดเลยแล้วก็พวกนี้พอหายปุ๊บ1ส่วน2ก็หายไปด้วยนะครับน้องเราก็ไม่เอามาคิดเพราะฉะนั้นนะครับน้องก็ดึงตัวร่วมออกมาก่อนน้องจะสังเกตเห็นว่ามี1ส่วน2เหมือนกันเห็นปะน้องก็ดึง1ส่วน2ออกนะครับน้องเสร็จแล้วน้องก็จะได้1ส่วน1นะครับอีกอันนึงก็จะเป็น1ส่วนอะไร1ส่วน2นะครับน้องเอามาบวกกันโอเคปะ นี่ทำไมต้องบวกกันนะเผื่อใครมองไม่เห็นนะครับน้องนี่เครื่องหมายตรงนี้เป็นเครื่องหมายบวกเห็นไหมเอ่ยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับหรือไม่พี่เอายังลบลบดีกว่าน้องจะได้เห็นภาพชัดๆเห็นป่ะ เนี่ยมันก็จะเหลือแค่นี้ครับน้องนะครับสรุปคือข้างหลังแม่งตัดทิ้งกันหมดน้องจะเหลือ1ส่วน2คูณกับ1ส่วน1กับบวกกับ1ส่วน2คูณกับ1ส่วน2เพราะฉะนั้นถ้าพี่ดึง1ส่วน2ออกเห็นไหมดึง1ส่วน2ออกก็จะเหลือ1ส่วน1กับ1ส่วน2บวกกันอยู่นะครับโอเคนะเสร็จแล้วนะครับน้องน้องจะได้ออกมาเป็น1ส่วน2ตัวนี้คิดเลขนิดนึงนะครับตัวนี้จะได้3ส่วน2ก็ไปคูณกันข้อนี้ก็จะตอบ3ส่วน4นั่นเองครับน้องนะครับเป็นอันเสร็จเรียบร้อย choice ข้อไหนว่าขอสไลด์ขึ้นนิดนึงนะครับตอบ choice ข้อ3นะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้จริงๆไม่ยากนะครับน้องแต่ขอให้น้องเนี่ยสังเกตตรงนี้ให้เป็นนะครับเขาเรียกว่ารูปแบบอนุกรมพิเศษโอเคไหมเอ่ยรูปแบบอนุกรมพิเศษซึ่งอันนี้น้องควรฝึกทำให้เป็นนะครับน้องก็คือสุดท้ายเดี๋ยวมันจะตัดทอนกันไปหมดเลยนะครับก้อนข้างหลังนะครับอ่ะโอเคครับน้องเพราะฉะนั้นสำหรับข้อที่24พี่ก็ขอเฉลยข้อ3นะครับน้องเฉลยข้อ3